สวัสดีครับ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่น่ารักทุกคน เห็นหน้าก็รู้อยู่แล้วครับครูเล็ก ของเด็กๆ มั้ง <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อกันเด็กๆครูสุพัฒน์วัฒนธรรม หรือครูเล็กของพวกเรา ไม่ต้องบอกก็รู้ครับ หน้าตาแบบนี้ ไม่ค่อยจะทันสมัย มันเป็นวิชาอะไรไปไม่ได้นอกเหนือจากประวัติศาสตร์ไงครับ เป็นไงครับเรามาคุยกันเรื่องเดิมๆก่อนว่า เรารู้จักแล้วนะครับว่า หลักฐานเห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นหลักฐานชั้นต้นไม่ว่าจะเป็นหลักฐานชั้นรอง สมัย ก่อนประวัติศาสตร์ สมัยประวัติศาสตร์ การตั้งหลักแหล่ง เบื่อยังครับนักเรียน เบื่อหรือยัง ต้นๆจะเบื่อแบบนี้นะครับ เพราะว่าเราจะต้อง ย้อนกลับไป รู้เรื่องอดีตการของพวกเรามาก่อน นะ แล้วก็อย่าเพิ่งออกไปข้างนอกเพราะช่วงนี้ยัง โควิดมันยังวุ่นวายกันอยู่ แล้วเราจะเรียนเรื่องอะไรล่ะนอกเรื่องกันมานานเข้าเรื่องสักทีหนึ่งดีไหมอย่าทำหน้าแบบนั้นสิเด็กๆยิ้ม ยิ้มหายใจลึก ผ่อนคลายหรือยังอย่าเพิ่งเบื่อกัน นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเข้า เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับอะไรครับนักเรียน หลักฐานการตั้ง หลักแหล่งของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ในดินแดนไทย ในดินแดนไทยเรานี่นะมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์เป็นยังไง พร้อมหรือยังเด็กๆตั้งสตินะครับ มาดูกันครับ การตั้งถิ่นฐานของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ในดินแดนประเทศไทยของเรา จะเป็นแบบในรูปก็ไม่รู้นะ สมัยก่อนประวัติศาสตร์หมายถึงอะไรหมายถึงระยะเวลาในอดีตที่มนุษย์ยังไม่รู้จักการบันทึกเรื่องราวต่างๆไว้เป็นลายลักษณ์อักษร เนื่องจาก เป็นสมัยที่ยังไม่พบหลักฐานเป็นตัวหนังสือ หลักฐานสมัยก่อนประวัติศาสตร์เนี่ย แบ่งย่อยออกเป็น3ประเภท ดังนี้ 1.
โบราณสถาน นึกออกไหมโบราณสถาน ก็ได้แก่ แหล่งที่อยู่อาศัย เช่น ถ้ำ เพิงผาหิน ใกล้แหล่งน้ำ 2. โบราณวัตถุ คุ้นอีกแล้ว โบราณวัตถุ ก็ได้แก่อะไรครับ เครื่องมือหินกระเทาะหยาบ เครื่องมือหินขัด เครื่องสำริดและเหล็ก เครื่องปั้นดินเผา ลูกปัดที่ทำด้วย ดินเผาและหินสี เปลือกหอย โครงกระดูกมนุษย์ และสัตว์ 3. โบราณศิลปกรรม ได้แก่อะไรครับนักเรียน ก็ได้แก่ ภาพเขียนสี ซึ่งล้วนแล้วได้ทำขึ้นบนผนังถ้ำ หรือเพิงผาไม่น่าเชื่อนะครับอายุเท่าไหร่แล้ว ยังมีร่องรอยหลักฐานมาถึงตอนนี้ นะครับนักเรียน มาดูครับสมัยก่อนประวัติศาสตร์ครับ เป็นช่วงเวลาที่มนุษย์ดำรงชีวิตกับสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ เช่น ล่าสัตว์ จับสัตว์น้ำ และเก็บ พืชผักผลไม้เป็นอาหาร เร่ร่อนอพยพไปตาม แหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ อาศัยอยู่ ตามถ้ำและเพิงผาที่ใกล้แหล่งน้ำ หลักฐานของมนุษย์ยุคหินเก่า ที่เก่าแก่ที่สุดที่ค้นพบในประเทศไทยเนี่ย เป็นเครื่องมือหินกระเทาะ ที่ เขาป่าหนามบ้านแม่ทะ และ บ้านดอนมูลจังหวัดลำปาง และฟันเนี่ยของมนุษย์ที่ถ้ำ วิมานนาคิน อำเภอดอนสาร จังหวัด ชัยภูมิ อยากรู้ เดี๋ยวค่อยไปดู แหล่งโบราณคดีที่สำคัญของมนุษย์หินเก่า ก็ได้แก่ ถ้ำ หลังโรงเรียนจังหวัดกระบี่ แหล่งโบราณคดี ถ้ำพระ จังหวัดเชียงราย ซึ่งนักโบราณคดีชาวสวิสเนี่ย เรียกเครื่องมือหินเหล่านี้ว่า วัฒนธรรมสยาม แหล่งโบราณคดีที่แควน้อย จังหวัดกาญจนบุรี นักโบราณคดีชาวเนเธอร์แลนด์ เรียกเครื่องมือหินที่พบว่า วัฒนธรรม แควน้อย การมีที่พักอาศัยเนี่ย เป็นความต้องการขั้นพื้นฐานอย่างหนึ่งของการอยู่รอด ของมนุษย์ มนุษย์นะครับจำเป็นต้องมีที่พักอาศัยในสมัยแรกเริ่ม ต้องไหม มนุษย์เนี่ยได้อาศัยแหล่งธรรมชาติ เป็นแหล่ง เป็นที่พักนอนชั่วคราว ที่ไหนอะ เช่น ถ้ำและเพิงหิน ภายหลังเนี่ยก็รู้จักตั้งถิ่นฐานอย่างถาวร ดัดแปลง สร้างบ้านจากวัสดุ ที่หาได้จากธรรมชาติ เห็นไหม ในบริเวณดินแดนของประเทศไทย ในปัจจุบันเนี่ย นักโบราณคดี ต่างก็ได้ทำการศึกษาขุดค้นแสวงหาร่องรอยของมนุษย์สมัยโบราณ ตามหลักฐานข้อมูลที่ได้มาเนี่ยปรากฏว่า เรามีหลักฐานที่แสดงถึงกิจกรรมของมนุษย์ ที่มีอายุย้อนหลังไปประมาณเกือบ 40,000 ปีมาแล้วในสมัยนั้นถือว่า เป็นสมัยก่อนประวัติศาสตร์ กล่าวคือ เป็นสมัยที่มนุษย์เนี่ย ยังไม่รู้จักการใช้ภาษา เขียนบันทึกเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ในสังคมของตัวเอง ในสมัยแรกๆมนุษย์สมัยก่อน ประวัติศาสตร์ฮะ อาศัยอยู่กันเป็นกลุ่มๆตามสถานที่ธรรมชาติต่างๆเช่น เพิงหิน และ ถ้ำตามภูเขา แน่นอนฮะ ที่ตั้งอยู่ใกล้อะไรฮะแหล่งน้ำและต้องมีอาหาร มนุษย์ในสมัยนั้นนะครับ เลือกสถานที่พักอาศัย ที่อยู่ สูงจากพื้นราบ ที่ปลอดภัยจากสัตว์ร้ายนานาชนิด และทำไม และ สามารถ หลบลม หรือฝนได้ แหล่งที่พักอาศัยนี้ตั้งอยู่ไม่ไกลจากแหล่งที่มนุษย์เนี่ยสามารถเก็บหาพืชผักผลไม้ และ จับสัตว์ทั้งบนบกและในน้ำเช่น ปลาและหอยมาบริโภคได้วันต่อวัน มนุษย์ในสมัยนั้นน่ะ ก็ยังทำไมครับไม่รู้จักการเพาะปลูกยังไม่รู้จักเห็นไหม และเลี้ยงสัตว์เป็นอาหาร จึงต้องพึ่งอาหารที่ธรรมชาติ ทำไมมีให้ตามแหล่ง และฤดูกาล การเล่ร่อนเนี่ย ทำให้มนุษย์เนี่ย ตั้งถิ่นฐานแบบ ชั่วคราว ไม่ถาวร ซึ่งเป็นรูปแบบของการตั้งถิ่นฐานในสมัยแรกเริ่มของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ในประเทศไทย หลักฐานทางโบราณคดีของการตั้งถิ่นฐานในสมัยแรกเริ่ม ของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ในประเทศไทยเนี่ย มีปรากฏอยู่ที่ไหนอะฮะ ก็มีปรากฏอยู่ตาม ถ้ำไง และเพิงหินต่างๆไง เช่น จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดกาญจนบุรี และจังหวัด กระบี่ ร่องรอยที่มนุษย์ในสมัยนั้นทิ้งไว้ให้ นักโบราณคดีได้ศึกษานะครับ มีพวก เครื่องมือเครื่องใช้ ที่ทำด้วยหิน เช่น ขวานหินขัด และวัตถุอินทรีย์ เช่น กระดูกสัตว์ เปลือกหอย และผลไม้ โอ้ไม่ใช่ และ ไม้ ไม่มีผลไม้ นะครับ นอกจากนี้ ก็มีร่องรอยของกิจกรรมต่างๆรวมทั้งเถ้าถ่าน ที่แสดงถึงการใช้ไฟโอ้เริ่มมีไฟแล้วนะ การทำอาหาร และเศษขยะ เช่น กระดูกสัตว์ก้างปลา เปลือกหอยและเมล็ด จากพืช และผลไม้ หลักฐานเหล่านี้ทำให้เราสามารถทราบถึงสภาพแวดล้อมในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ มนุษย์ ได้เรียนรู้เรื่องการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ มีความสามารถในการ ผลิตเครื่องปั้นดินเผาจากดิน สามารถถลุงโลหะ เพื่อผลิตเครื่องมือ เครื่องใช้ และเครื่องประดับ ที่เป็นทองแดงสำริดและเหล็ก มนุษย์ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ได้พัฒนาตัวเอง ในการใช้ประโยชน์จาก วัสดุธรรมชาติ มาช่วยในการทุ่นแรง และยังชีพ หลักฐานทางโบราณคดีแสดงให้เห็นว่า ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยช่วงหลังเนี่ย มนุษย์เนี่ยครับ ได้พัฒนาตัวเอง ในการยังชีพ ทั้งทางด้านเทคโนโลยี สังคม และ วัฒนธรรม ด้วยเหตุนี้ มนุษย์ จึงไม่จำเป็นต้องทำไมครับนักเรียน เร่ร่อนอีกต่อไป เขาสามารถตั้งถิ่นฐาน อยู่ อย่างค่อนข้างถาวรได้ ส่วนขนาด ของกลุ่ม ก็มีการขยายใหญ่ขึ้นตามจำนวนของสมาชิก ที่มีเพิ่มขึ้นภายในชุมชนนั้น ชุมชนแบบนี้ปรากฏอยู่ในภาคกลาง ของประเทศไทย ชุมชนแบบนี้ ปรากฏอยู่ในภาคต่างๆของประเทศไทย เมื่อประมาณ 2,000 ปีมาแล้ว มีการบันทึกเหตุการณ์ เขียนเกี่ยวกับ ดินแดนในประเทศไทย ต่อมา จึงเริ่มมีการจารึกเหตุการณ์ในประเทศไทย เห็นไหมจารึก ในช่วงนี้เราจะเห็นรูปแบบ ของการตั้งถิ่นฐานนั้น ได้เปลี่ยนไปจากการใช้ ถ้ำ และเพิงหิน เป็นที่อยู่อาศัยชั่วคราวมาเป็นการตั้งบ้านเรือน รวมเป็นชุมชน อยู่อย่างถาวร ในที่ราบลุ่มบนเนิน ตามริมฝั่งแม่น้ำ และลำน้ำต่างๆ เป็นไงครับนักเรียน เห็นไหมครับว่า หลักฐานน่ะการตั้งหลักแหล่งของมนุษย์ ยุคก่อนประวัติศาสตร์ในดินแดนไทยของเรา มีเกือบทุกภาคนะครับนักเรียน แต่เรา คงไม่ ออกไปสำรวจหรือไป ค้นคว้าข้อมูลเลยตอนนี้เพราะช่วงนี้มันเป็นช่วง โหยโรค โควิดเยอะมาก นะครับเราก็เรียนรู้ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลจากแหล่งเทคโนโลยีของเราก็คือ YouTube ที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุด มีให้เราศึกษาเยอะแยะมากมาย นะ นิดๆหน่อยๆความรู้ที่เราได้ไปถ้านักเรียนยังทำไมครับติดขัด หรือ ยังไม่มั่นใจ กลับไปดูได้ครับ ใน PowerPoint ที่เราได้ดูไป หรือดูจากในใบความรู้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับนักเรียน ใจเย็นๆสิอย่าทำหน้าแบบนั้น ทำไม ส่งใบกิจกรรมนะครับนักเรียน นะ มาตามวันเวลาที่กำหนด มันไม่ได้ยากครับนักเรียนนะสู้ๆนะครับเด็กๆ คงไม่ยาก นะตามวันเวลาที่กำหนดนะครับเด็กๆสู้ พบกันใหม่ครับ ครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ